ทีมชาติอังกฤษทำสถิติเก็บชัยชนะเกมอย่างเป็นทางการ 11 นัดติดต่อกัน หลังจากบุกชนะแอลเบเนีย 2-0 เกมสุดท้ายของกลุ่มไอในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2026 แฮร์รี่ เคนจัดการเหมาคนเดียว 2 ประตู ให้ทัพสิงโตคำรามคว้าชัยชนะที่ตีรานาทำให้พวกเขาคว้าชัยชนะรวดทั้ง 8 เกมในรอบแบ่งกลุ่ม เก็บ 24 คะแนนเต็ม เข้าป้ายคว้าแชมป์พร้อมไปลุยฟุตบอลโลก ปีหน้าแบบสบายๆ จากผลงานในเกมนี้ทำให้อังกฤษสร้างสถิติเก็บชัยชนะ 11 เกมรวดในเกมการแข่งขันอย่างเป็นทางการ ถือเป็นครั้งแรกของพวกเขาที่เก็บชัยชนะติดต่อกันนานขนาดนี้ โดยหนล่าสุดที่พวกเขาแพ้เกิดขึ้นในเกมยูฟ่าเนชั่นส์ลีกที่แพ้กรีซ 2-1 เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว นอกจากนี้อังกฤษยังเก็บคลีนชีตได้ทั้ง 8 เกมในรอบคัดเลือกทำให้พวกเขาเป็นทีมที่ 2 จากยูฟ่าที่ชนะทุกนัด และไม่เสียประตูในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก ต่อจากยูโกสลาเวีย ที่ชนะทั้ง 4 เกมแบบไม่เสียประตูในรอบคัดเลือกปี 1954 อย่างไรก็ตามสเปนก็มีโอกาสที่จะทำสถิติเดียวกัน หลังชนะรวดทั้ง 5 เกมแรกแบบไม่เสียประตู โดยพวกเขาจะลงเล่นเกมสุดท้ายของรอบคัดเลือกกับตุรกี